สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับ แล้วก็สำหรับคอฟุตบอลใครอยากได้กูรูตัวจริงมาช่วย guideline ในการเล่นเนี่ย ก็สามารถ add ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยนะครับสำหรับลิงก์การติดตามทุกลิงก์นะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับก็คือเรื่องของภายในสโมสรแมนยูเรานะครับ ล่าสุดเดี๋ยวมิลเลอร์ครับได้มีการเปิดเผยกันออกมานะครับเป็นเรื่องของกฎเหล็กนะที่เอริกเทนฮากเนี่ยมีการตั้งกฎเหล็กไว้5ข้อด้วยกันนะครับ ในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยเราได้เห็นมาแล้วนะครับ5ข้อนั้นมีออกมาอย่างไรแต่ว่าเรื่องของกฎเหล็กที่ต้องปรับตัวแล้วกันอีก5ข้อเนี่ยที่มิลเลอร์เคาะกันออกมาเนี่ยนะฮะ ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามิลเลอร์เนี่ยเขาไปรับทราบไปรับรู้มาจากไหนนะครับก็แนะนำว่าเหมือนเดิมครับก็คือฟังหูไว้หูกันเหมือนเดิมนั่นแหละนะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเบื้องลึกเบื้องหลังอ่ะ ถ้าเกิดจะไปรู้เนี่ยมันต้องแบบเป็นวงในจริงๆนะครับ อ่ะโอเคตามรายงานจากมิลเลอร์เนี่ยมีการเคาะกันออกมาครับข้อแรกเนี่ยก็คือห้ามดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างสัปดาห์หากมีเกมเตะกลางสัปดาห์นะครับซึ่งมันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของความฟิตด้วยถ้าเกิดเราไปดื่มแอลกอฮอล์หรือว่า เราเนี่ยไปปาร์ตี้กันนะครับก็จะทำให้นักเตะเนี่ยไม่ฟิตนะครับมีความอ่อนล้านู่นนี่นั่นนะฮะซึ่งโปรแกรมในช่วงซีซั่นหน้าเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันก็ต้องมีโปรแกรมกลางสัปดาห์ด้วยอย่างเช่นถ้วยบอลยูโรปาลีกนี่แหละนะที่จะต้องลงเตะสำหรับโปรแกรมแมนยูเรานะครับนี่คือข้อแรก ห้ามดื่มแอลกอฮอล์กลางสัปดาห์นะครับหรือว่าก่อนเกมการแข่งขันนั่นแหละยิ่งดีเลยนะครับ ข้อที่2เนี่ยนะครับก็มีการระบุกันออกมานะครับเรื่องของการปรุงอาหารหรือว่าเรื่องของอาหารการกินนั่นแหละนะครับ ข้อที่2เนี่ยก็คือห้ามผู้เล่นจ้างเชฟส่วนตัวมาปรุงอาหารครับ โดยเป็นเรื่องของมื้อสำคัญที่จะต้องมากินในโรงอาหารที่ทางสโมสรเนี่ยจัดเตรียมมาไว้แล้วนะครับก็คือเป็น โรงอาหารกลางนะครับนะแล้วก็ข้อที่3เนี่ยนะครับเมนูปัจจุบันซึ่งจะมีการเสิร์ฟเรื่องของเกี่ยวกับปลานะครับแล้วก็ผักเป็นพิเศษนะครับ ก็จะให้พ่อครัวเนี่ยนะครับ ที่เป็นพ่อครัวประจำสโมสรเนี่ยมีการเน้นโปรตีนเพิ่มกันเข้าไปอีกนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้โหดร้ายเกินไปนะครับก็อาจจะแบบมีการแบบให้นักเตะเนี่ยสั่งได้นะครับว่าอยากทานเมนูไหนเป็นพิเศษก็สามารถสั่งได้เป็นเฉพาะรายบุคคลกันไปนะครับทางพ่อครัวเนี่ยก็จะพยายามทำให้ตามที่นักเตะต้องการแต่ก็อาจจะมีการเสริมโปรตีนกันเข้าไปเพิ่มเติมนั่นแหละนะครับให้มันมีเรื่องของผลดีต่อสภาพร่างกายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่4เนี่ยนะครับก็คือเดี๋ยวจะมีเรื่องของการ วัดค่าดัชนีนะครับเกี่ยวกับมวลร่างกายนะครับเรื่องของน้ำหนักนั่นแหละนะครับถ้าเกิดมีน้ำหนักขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องมีการแบบว่ารักษาน้ำหนักแล้วคุมน้ำหนักแล้วนะครับถ้าผอมเกินไปคุณก็ต้องแบบมีการเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาหน่อยนะครับทำให้มันแบบพอดิบพอดีนะฮะเรื่องนี้จะมีการเช็คเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับนี่คือข้อที่4นะครับข้อที่5เนี่ยนะครับนี่คือกฎที่สำคัญมากครับนักเตะคนไหนที่แบบมีอะไรข้องใจเนี่ยอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าแท็กติกการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลนะสามารถเข้ามาพูดคุยกับเอริกเทนฮากเป็นการส่วนตัวได้นะครับเพราะว่าเอริกเทนฮากเนี่ยก็พร้อมพูดคุยกับนักเตะอยู่แล้วนะครับในทุกๆวันนะฮะซึ่งพร้อมที่จะให้คำปรึกษา 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการที่เจ้าตัวเนี่ยหรือว่านักเตะรายบุคคลนั้นเนี่ยหัวเสียภายในสโมสรเนี่ยก็ห้ามเอาเรื่องเนี้ยไปบอกกับตัวแทนไปบอกกับแหล่งข่าวที่ไหนก็ตามนะฮะที่เป็นแหล่งข่าวนั่นแหละเพราะว่ามันจะสร้างผลเสียต่อสโมสรแล้วก็บรรยากาศในห้องแต่งตัวด้วยเหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาที่มันแบบมีข่าวหลุดกันออกมานั่นแหละว่านักเตะแมนยูแบบไม่ค่อยโอเคกับทีมงานนะครับนักเตะแมนยูมีปัญหากันนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับเรื่องเนี้ยต้องเลิกทำนะครับแล้วก็ถึงขั้นที่ถ้าเกิดแบบสืบมาได้ว่านักเตะรายนั้นเนี่ยเป็นใครเนี่ยก็อาจจะโดนปล่อยพ้นทีมไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะถึงขั้นแบบเป็นตัวสำรองนะครับอะไรประมาณนั้นมากกว่าโดนด่ายับอะนะครับเพราะว่าเอาเรื่องแบบเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยไปเผยแพร่ต่อบุคคลอื่นนะครับอ่ะ นี่คือกฎ5ข้อเป็นกฎเหล็กของเอริกเทนฮากนะครับที่มิลเลอร์เนี่ยเคาะกันออกมานะครับก็แนะนำเหมือนเดิมครับฟังหูไว้หูกันนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะแต่ว่าผมว่า เป็นเรื่องดีนะครับมันต้องเข้มๆแบบนี้แหละนะครับถึงจะเอาพวกซูเปอร์สตาร์หรือว่านักเตะที่แบบกวนๆอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดเรานะครับ ก็มีรายงานล่าสุดนะฮะออกมาจาก CNN ของโปรตุเกสนะครับออกมาจากหลายๆกระแส จากฝั่งอังกฤษด้วยแล้วก็ฝั่งโปรตุเกสด้วยสื่อบ้านเกิดของโรนัลโดนะครับทางฝั่งโปรตุเกสเนี่ยมีการรายงานกันออกมาครับว่าตอนนี้แมนยูก็ทำใจแล้วก็พร้อมปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดออกจากทีมแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งราคาที่แมนยูตั้งกันเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ15ล้านยูโรนะครับโดยมี chelsea มีบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็นาโปลีเนี่ยที่เป็นข่าวเชื่อมโยงอยู่นะครับตัวเต็งเนี่ยเขายกให้เป็น chelsea นะครับในเวลานี้นะฮะก็รอติดตามกันนะครับ ส่วนฝั่งของอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็น Daily Mail นะครับ MEN หรือว่าสื่อดังๆเจ้าอื่นเนี่ยมีการรายงานเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าแมนยูเนี่ยยังมีการยืนยันคำเดิมนะครับว่า พวกเขาเนี่ยจะไม่ปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดออกจากทีมอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็เน้นย้ำคำเดิมว่าโรนัลโดเนี่ยไม่ได้มีไว้ขายนะครับขณะที่โรนัลโดเนี่ยมีกระแสข่าวการย้ายทีมออกไปนะครับแน่นอนครับว่าแมนยูเนี่ยก็เริ่มที่จะกลับมามีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับการซื้อตำแหน่งแนวรุกหรือว่ากองหน้าตัวเป้ารายใหม่เข้ามาทดแทนนะครับซึ่งช่วงนี้ก็มีข่าวจะไปหมดเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็วกกลับมาที่ในรายของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับ ตามรายงานจากกาเซตาเดโลสปอร์ตเนี่ยนะครับมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยก็ได้มีการกลับมาให้ความสนใจวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าของนาโปลีอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่แมนยูเนี่ยมีข่าวมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องยากครับเพราะว่าโอซิมเฮนเนี่ยนะครับก็มีข่าวกับหลายๆทีมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ราคาที่นาโปลีตั้งราคากันเอาไว้เนี่ยถ้าเกิดแบบทีมไหนให้ความสนใจในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นราคาที่สูงมากๆนะครับที่แมนยูเนี่ยจะต้องคิดหนักนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจจริงๆครับเรื่องของฝีเท้าเนี่ยกำลังพัฒนาขึ้นแบบเรื่อยๆฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับแล้วก็เรื่องของอายุอานามเนี่ยก็ใช้งานได้อีกหลายปีนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจจริงๆนะครับนะส่วนนักเตะอีกหนึ่งรายครับที่มีข่าวออกมาแบบต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับที่แมนยูเนี่ยต้องการดึงมาแทนที่ในรายของโรนัลโดอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าครับแต่ว่าเป็นในตำแหน่งตัวด้านข้างมากกว่านะครับแนวรุกแล้วกันนะครับซึ่งก็คือแอนโทนีนี่แหละที่แมนยูเนี่ยมีข่าวมาแบบต่อเนื่องหลายสัปดาห์ติดต่อกันนะครับซึ่งตามรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับก็อย่างที่เราทราบกันว่าแมนยูก็พยายามยื่นซื้อนักเตะรายนี้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยมันยังไม่โดนใจอาแจกนะเพราะว่าแมนยูเนี่ยยื่นเข้าไปประมาณไม่เกิน60ล้านปอนด์ไม่เกิน55ล้านปอนด์นะฮะซึ่งอาแจกเนี่ยเดิมทีเนี่ยต้องการในราคาที่ต่ำกว่านี้แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมีการอัพราคาขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ70ล้านนะครับทำให้ราคานี้ก็ยังห่างไกลอยู่แล้วก็แน่นอนครับว่าแมนยูบอกปัดข้อเสนอล่าสุดไปแล้วตามรายงานกันออกมานะครับซึ่งมันมีรายงานล่าสุดเพิ่มเติมอีกนะครับว่าตอนนี้ทางแอนโทนีก็รู้สึกกังวลนะครับว่าการย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างที่เขาต้องการเนี่ยมันน่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าทางอาแจกเนี่ยมีการตั้งราคาที่สูงจนเกินไปทำให้แมนยูเนี่ยไม่สามารถเจรจาได้แบบจริงจังนะครับก็นักเตะเริ่มกังวลแล้วเอเย่นเนี่ยก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่พยายามเกลี้ยกล่อมให้ทางอาแจกเนี่ยตอบรับข้อเสนอที่เป็นกลางหน่อยราคาที่พอดีพอดีหน่อยไม่ใช่แบบสูงเวอร์จนเกินไปนะครับเพราะว่านักเตะเนี่ยก็มีความต้องการอย่างชัดเจนแหละว่าอยากไปร่วมงานกับทางเทนฮากที่แมนยูแต่ว่าเรื่องของเม็ดเงินนี่แหละแมนยูเนี่ยก็ทำใจยากนะฮะที่จะไปจ่ายในราคาเม็ดเงินขนาดนี้ครับนักเตะก็รู้สึกกังวลแล้วว่าดีลนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วก็น่าจะล้มเหลวกันไปในช่วงซัมเมอร์นี้ครับก็พยายามกดดันทางสโมสรแบบเต็มที่แหละว่าอยากให้รับฟังหน่อยลองพูดคุยกันดูนะครับก็รอติดตามกัน ในรายของเฟรงกี้เดยองเนี่ยนะครับทำไปทำมาเนี่ยนะครับข่าวล่าสุดจากฝั่งสเปนเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่า chelsea เนี่ยเริ่มที่จะมีการอุ่นเครื่องถึงความเป็นไปได้เกี่ยวกับการเซ็นสัญญาเฟรงกี้เดยองร่วมกับ Manchester United นะครับเริ่มที่จะมีการติดต่อเบื้องต้นเกี่ยวกับการสนใจหรือว่าการซื้อนักเตะรายนี้นั่นแหละนะฮะเดิมทีเนี่ยแมนยูก็เป็นตัวเต็งนะครับแต่ถ้าเกิด chelsea เอาด้วยเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าแมนยูก็ต้องมีหวั่นๆเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง chelsea เนี่ยก่อนหน้านั้นไม่กี่สัปดาห์ก่อนเนี่ยก็มีข่าวมาอยู่แล้วนะครับว่ากันว่า chelsea อาจจะเอานักเตะบางรายภายในสโมสรเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอในการแลกตัวนักเตะรายนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตอนนี้แมนยูจะช้าไม่ได้แล้วแหละนะครับถ้าช้ากว่านี้ก็อาจจะโดน chelsea ปาดหน้าก็ได้นะเรื่องของเม็ดเงินเรื่องของรวมถึงเรื่องของออปชั่นต่างๆเนี่ย chelsea เขาก็ไม่ได้น้อยหน้า Manchester United เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ